สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสังคมเกษตรเงินล้านนะคะ วันนี้มาอยู่กับปริชัดที่ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนั่นเอง เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกัน
ปลูกมัน
ตอนนี้ก็กำลังไถไร่ทำร่องเนาะ
การไถนะคะก็จะเป็นการเตรียมดิน การไถครั้งแรกก็จะเป็นการกลบวัชพืชก่อนปลูก เราจะไถแทนการเผาทำลายวัชพืชนะคะ จากนั้นก็จะไถพรวนอีกประมาณ 1-2 ครั้งตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ควรรีบปลูกโดยเร็วในขณะที่ดินยังมีความชื้นอยู่ค่ะ หากดินที่ทำการปลูกมันติดต่อกันมาหลายปีนะคะ ควรที่จะปรับปรุงดินเพื่อรักษาระดับผลผลิตในระยะยาว ด้วยการใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก เปลือกมันชนิดเก่าค้างปี หรือปลูกพืชตระกูลถั่วต่างๆ เพื่อหมุนเวียนบำรุงดินค่ะ ถ้าหากดินมีปัญหามากๆนะคะ แนะนำให้ใช้4soil เพื่อปรับปรุงดินนะคะ 4soil เป็นสารเสริมประสิทธิภาพสำหรับดิน ก็จะช่วยลดปัญหา ต่างๆนะคะของดิน ช่วยปรับสภาพโครงสร้างดินให้เหมาะสมต่อการทำงานของรากพืชได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารในดิน และช่วยลดการถูกชะล้าง ธาตุอาหารพืช ตัว4soil ตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีได้นะคะ จะช่วยให้ปุ๋ยเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้น ช่วยลดต้นทุนการใส่ปุ๋ยเคมีในปริมาณมากๆได้เป็นอย่างดี และยังช่วยลดความรุนแรงของสารพิษที่ตกค้างอยู่ในดิน รวมถึงแก้ปัญหาดิน แข็ง ดินเปรี้ยว ดินเป็นสนิม ดินกรด ดินเค็มด้วยนะคะ สำหรับวิธีการใช้ก็ใช้ได้ทั้งแบบฉีดพ่นด้วยคนและฉีดพ่นด้วยโดรนเลยนะคะ ใครที่อยากรู้วิธีการใช้ก็ติดตามชมในคลิปหน้าได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเตรียมท่อนพันธุ์มันนะคะ ควรที่จะใช้ท่อนพันธุ์มันที่สด อายุประมาณ 10-12 เดือน ตัดทิ้งไว้ไม่ควรเกินประมาณ 15 วันนะคะ โดยตัดให้มีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร มีตาไม่น้อยกว่า 5 ตา เพื่อป้องกัน เชื้อราและแมลงค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับในการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังนะคะ ก็คือการเตรียมท่อนพันธุ์ด้วยการแช่4treeค่ะ แช่ท่อนมันนะคะ ก็จะใช้4tree 10 ช้อนต่อน้ำ 100 ลิตรนะคะ ควรแช่ 10 นาทีถึง 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ไม่ควรจะแช่นานเกินไปกว่านี้ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเสียบมัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ไป แถวนี้ก็เสียบ แถวนี้ก็เสียบ ไปแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าร่องใหญ่ไหมเนี่ย
ไป ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตากล้องของเราก็ มีความรู้ ควรจะเดินไปตรงไหนดีอะปอนปอน
เดินไปริมๆก่อนแล้วก็ค่อยไปเลาะ
นู่นเหรอ
ไป
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการปลูกนะคะ ปลูกให้เป็นแนวตรงเพื่อสะดวกในการบำรุงรักษาและกำจัดวัชพืช โดยใช้ระยะระหว่างแถว 1.20 เมตร ระยะระหว่างต้นนะคะจะอยู่ที่
เต็มด้วยคอมเมนต์คอมเมนต์เขาหายอ่ะ
80 เซนติเมตร และปักท่อนพันธุ์ให้
อ้าว
ผม
ตรงลึก
มากเลย
ในดินประมาณ 10 เซนติเมตร อันนี้ก็จะเป็นการวางท่อนพันธุ์ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีคนมาเดินตามปักทีหลังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นหลายๆที่นะคะ ที่จะใช้รถ ในการขับเลย แล้วก็มีคนเสียบเนี่ยนั่งอยู่ท้ายรถ แล้วก็นั่งเสียบเสียบเสียบไปเลยนะคะ
โอ้ยติดพุง <laughs> อ้าวชนกันแล้ว ท้องก่อน แบบ ไม่เป็นไร มันหนึ่งสามแล้ว
ไปเถอะเต็มมือแล้ว หาทำไมก่อน
ออกมาดิ
เดินเซไปเซมา
มีหินด้วย
ไหนอะ
ปลากินน้ำ มาแล้ว ไม่ใช่กรงไม่ใช่ปังปอนนะไม่ต้องมาเลียนะ เนาะ